October Theory Episode 9 เส้นขอบฟ้าแห่งความเข้าใจ หลังจากคุณอยู่กับปัจจุบันได้นานพอ หัวใจเริ่มมีพื้นที่ มากพอที่จะมองออกไปไกลกว่าเดิม เส้นขอบฟ้าที่เคยดูไกลจนเกินเอื้อม ตอนนี้กลับดูใกล้ขึ้น ไม่ใช่เพราะมันเคลื่อนเข้ามา แต่เพราะสายตาของคุณมองเห็นอะไรชัดขึ้น เราไม่ต้องรู้ว่าข้างหน้าเป็นอะไร แค่กล้ามองออกไป ก็เพียงพอแล้ว มันคือช่วงเวลาที่หัวใจเริ่มอยากออกเดินทางอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อหนีอะไร แต่เพราะมันพร้อมจะมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณเคยสังเกตไหมว่า ฟ้าไม่เคยเป็นสีเดียวทั้งวัน บางวันฟ้าเป็นสีเทา บางวันฟ้าเป็นสีชมพู บางวันก็เปลี่ยนสีระหว่างที่เรากำลังมอง ชีวิตเราก็แบบนั้น ไม่มีช่วงไหนที่คงที่ตลอดไป เรามักกลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะเรายังจำฟ้าเดิมได้ดีเกินไป แต่พอคุณเปิดใจมองอีกที คุณจะรู้ว่าความงามของฟ้าอยู่ที่การเปลี่ยนสีของมันนี่แหละ ไม่มีเช้าที่เหมือนเมื่อวาน และไม่มีหัวใจที่เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว บางครั้งเราคิดว่าการเริ่มต้นใหม่ ต้องเดินไปไกล ต้องเปลี่ยนทุกอย่าง ต้องมีเป้าหมายใหญ่ แต่จริงๆแล้วการเริ่มต้นเกิดขึ้นทุกครั้งที่เรามองเห็น การมองเห็นตัวเองอย่างเข้าใจ การมองเห็นคนอื่นโดยไม่ตัดสิน หรือแม้แต่การมองเห็นโลก โดยไม่รีบหาความหมายของมัน เราไม่จำเป็นต้องรู้ปลายทาง แค่รู้ว่าเรายังเดินอยู่ ก็เพียงพอแล้ว หัวใจที่เคยหลงทาง ตอนนี้ไม่ต้องเร่งกลับบ้าน เพราะมันรู้แล้วว่า บ้านอยู่ในทุกก้าวที่คุณเดิน หลายคนเข้าใจผิดว่า ความหวังคือการมองไปข้างหน้า แต่แท้จริง ความหวังคือการไม่ปิดใจต่อปัจจุบัน คุณเริ่มมองเห็นว่า ทุกครั้งที่คุณเคยผ่าน ทั้งฝน ความมืด ความเงียบ และความกลัว มันไม่ใช่ศัตรู มันคือครู และตอนนี้เมื่อคุณมองฟ้าอีกครั้ง ฟ้าที่เคยเป็นสีเทา ก็ดูสว่างขึ้นอย่างน่าประหลาด ความหวังไม่ได้อยู่ที่เส้นขอบฟ้า แต่มันอยู่ในดวงตาที่มองเห็นเส้นขอบฟ้านั้น เส้นขอบฟ้าไม่มีวันถึงจริงๆหรอก ไม่ว่าคุณจะเดินไปไกลแค่ไหน มันก็จะขยับออกไปอีกเสมอ แต่นั่นแหละคือความงามของมัน เพราะมันไม่ได้มีไว้ให้ไปถึง แต่มันมีไว้ให้เราอยากเดินต่อ การเดินทางไม่ได้เริ่มเพราะเราต้องหนีจากอดีต แต่มันเริ่มเพราะหัวใจเราอยากรู้จักชีวิตอีกครั้ง และในทุกก้าวที่คุณเดิน ฟ้าจะค่อยๆเปลี่ยนสี เหมือนหัวใจที่ค่อยๆเปลี่ยนไปทุกครั้งที่คุณเปิดรับมัน บางทีเรายังไม่ต้องรู้ว่าเส้นขอบฟ้าพาเราไปไหน แค่รู้ว่าเรายังอยากเดินทาง ก็แปลว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ซึ่งนี่คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับการดำรงอยู่ นี่คือ October Theory ฤดูกาลที่สอนให้เราเชื่อในแสง แม้ยังไม่เห็นปลายทาง ในตอนต่อไป เมื่อทุกเส้นทางพาเรากลับมาหาตัวเอง ความสมบูรณ์ก็ไม่ได้อยู่ที่ปลายฟ้า แต่มันอยู่ที่การได้เป็นทั้งหมดของตัวเราเอง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตรงนี้ กดติดตาม OracleBytes เพื่อรับฟังตอนจบของซีรีส์ในตอนต่อไป